วัดไทยกุสินารา อันนี้สวนกุหลาบนะคะ โอ้ยสวนกุหลาบสวยมาก สวนกุหลาบสวยจริงๆเลย ตายแล้วพรุ่งนี้เราคงไม่ได้เห็นกุหลาบ สวยมากเลยอะ ตอนนี้ยังพอมีแสงค่ะ
พอมีแสงไหม
ยังพอมีแสงยุ้ยเก็บ
เอาดอกไม้ก่อน
สวยมาก เดี๋ยวเราออกมาค่อยมาถ่ายอีกรอบหนึ่ง โอ้ยสวยจริงๆเลย
ออกมามันจะมืด
ใช่ แสงมันจะไม่มี
มาด้วย
อันนี้วัดไทยกุสินารานะคะ มีโบสถ์นะคะ โบสถ์สวยมาก เดี๋ยวเราจะไปทำบุญทอดพระป่ากันนะคะ ในโบสถ์นะคะ สวยจริงๆอ่ะ อันนี้เป็นโบสถ์วัดไทยกุสินารา
ที่เราขอได้ขอไปแปดได้มา5ชุด ปกติเนี่ยหมอจะต้องได้8ชุดเพื่อที่จะครบช่วง season ที่คนไทยมา จะได้ช่วยรักษาคนไทย ใช่เป็นไปในช่วงละ20 วัน ได้
วัดไทยกุสินารานะคะ ที่นี่กุสินาราค่ะ ประเทศอินเดียนะคะ อันนี้ห้อง102นะคะ เราได้102แล้วก็มีเพื่อนมานอนด้วย ห้องนี้นอนได้6คนนะคะ
หกคน
วัดอะไรคะนี่ วัดอะไร
วัดกุสินาราเฉลิมราช
อ๋อเราอยู่ประเทศอะไรคะเนี่ย
อินเดีย
อินเดีย
อ๋ออินเดียโอ้
อินเดีย
อินเดีย
ที่หลับที่นอนดีมากเลยนะคะ ที่หลับที่นอนดีมาก
ห้องน้ำแยก
ใช่
ห้อง
นี่
ถ่ายกับห้องอาบ
ใช่
แยกกัน
อันนี้เรานอนคนละเตียงนะคะ
ชมเตียงค่ะ
มีอีก2เตียงคือเขาเต็มแล้ว เราก็เลยได้นอนห้องนี้4คน นะคะเป็นห้องที่ใหญ่ด้วยนะห้อง
ใช่
สะดวกสบายดูผ้าปูเขาจะสวยมาก
นี้ ใช่ แล้วนี่คือห้องน้ำนะ
อันนี้ห้องอาบน้ำเออห้องนี้ห้องส้วม
คือแยก ห้อง ห้องทำธุระส่วนตัวช่องสุขานะคะ
ห้องสุขา
แล้วก็ห้องอาบน้ำนี่ แล้วก็มีแอร์ด้วย มี
หม้อทำน้ำร้อน
หม้อทำน้ำร้อน ที่นี่นะ ถ้าตอนหน้าร้อนจะร้อนไหมเนาะ เขาไม่มีแอร์ใช่ป่ะ
อ๋อไม่มีแอร์
มี
แต่
ค่ะ
พัดลมไม่มีแอร์
ที่นี่มันเย็นตลอด
ไม่
แต่มันเย็น
เนาะ
ร้อนค่ะ
ตลอด
อ๋อที่นี้หนาวตลอดอ๋อ
หนาวด้วยค่ะหนาวด้วยไม่ต้องใช้แอร์เลย
คือมันความเย็นนี่มันขึ้นมาจากหิน
อันนี้ก็มีที่วางของนะ
ไม่ต้องใช้แอร์ค่ะไม่ต้องใช้แอร์
ดีมากเลย ดีมาก
อันนี้หินเลย
ไม่ต้องใช้แอร์
วางของพวกยาสีฟันพวกอะไรอย่างนี้
เรา happy เลย มีราวตากผ้าด้วยนะคะนี่
ใช่มีแขวน
เราจะพักที่นี่2คืนนะคะ ขอชื่อวัดอีกทีค่ะพี่ออน
กุสินาราเฉลิมราชค่ะ
ค่ะ ประเทศอินเดียนะคะ
ประเทศอินเดียค่ะ
อินเดีย
ค่ะ
ที่มีพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9ของเราด้วยค่ะ
เขาบอกว่ามีเส้นผมพระเกศาของ
ใช่มีพระ
ใช่มี
พระองค์อยู่ที่นี่
เกศา
ใช่มีใช่มีที่นี่ค่ะ
ด้วย โอ้ ค่ะ ดีมากเลย งั้นเดี๋ยวเราพักผ่อนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่ผิดหวังนะคะ ห้องที่น้องดน และน้องนุชหาให้นะคะ สวยมาก
ที่นี่ห้องดีทุกห้องค่ะ ทั้งตึกเลยค่ะทั้ง
มีกี่ชั้นคะพี่ออน
วัดเนี่ยค่ะ
มีกี่ชั้น
มีทั้งหมด3ชั้น
อันนี้พี่ออนแกมาถึง2ครั้งแล้วนะคะ มาแสวงบุญที่อินเดียนี่นะคะ แล้วก็ข้ามไปเนปาลด้วย ดูลักษณะของเตียงนี่โอเคมากเลย
โอเค ดีมาก
นะพี่ออนนะ
ดูผ้าปูเขาสวยมาก
เนี่ยผ้าปูก็สวยนะคะ
ค่ะ
นี่โอ้โห แบบนอนอย่างอุ่นนะคะ ที่นี่อากาศเย็นตลอดนะคะ
ลึก
ไม่ต้องใช้แอร์ค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องมีแอร์เลยก็
อันนี้
นอนได้อย่างอยู่สบายเลย
ค่ะ
ดูทีว่าสีใส
มาแล้วมาแล้ว
ค่ะ สวยมาก
นี่มีหลายสี โอ้โหนี่สวย
<laughs> โอเคค่ะพี่
ไม่รู้จะ present เหลือเกิน
<laughs> พอแล้วพี่แต่เขามีพัดลมนะคะ
พอแล้วค่ะพอแล้ว
มีพัดลมอยู่ข้างบน2ตัว
ใช่
สวย
นอนได้อย่างสบายอะค่ะ
ไอ้สีนี้ถูกใจไง
ค่ะ
ยอมเสียสละ ยอม ขอก็เราก็ไม่ได้ขอเขา
อันนี้เราก็มาอีกสถานที่หนึ่งนะคะ พระอาจารย์บอกว่าให้มาแป๊บหนึ่ง มารดน้ำต้นโพนะคะ
เราไปเวียนรอบต้นโพ
ที่บวงสรวงของชฎิลสามพี่น้อง
อ๋อเป็นที่บวงสรวงของชฎิลสามพี่น้องนะคะ
อุรุเวลกัสสปะ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง
สรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ยัมปิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ยัมปิสังฆังสรณังคัจ อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะ โตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอ
รู้อนุตตร
ค่ะที่เห็นนี่คือแม่น้ำเนรัญชลาในประเทศอินเดียนะคะ ซึ่งเหือดแห้งไปแล้ว จริงๆแล้วเขาจะต้องใหญ่กว่านี้นะคะ แต่คราวนี้มีชาวบ้านเนี่ยลุกล้ำเข้าไปเพราะด้วยความที่มันแห้งแล้งมันไม่มีน้ำไหล แต่ในสมัยพุทธกาลเนี่ยคือแม่น้ำเนรัญชลา ซึ่งเป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญ ซึ่งพระพุทธองค์ได้เอาถาดทองคำนะคะมาลอยแล้วจมณที่นี้นะคะ ซึ่งใต้แม่น้ำนิรัญชลาก็จะมีพญานาคนะคะ เอาถาดทองของพระพุทธองค์เนี่ยไปเก็บไว้นะคะ ซึ่งเป็นถาดที่สี่นะคะ เพื่อจะรอให้พระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งนะคะ ก็จะมาที่นี่ด้วยเช่นกันนะคะ พญานาคก็จะเก็บถาดทองไว้นะคะ ไว้ที่นี่นะคะ ที่แม่น้ำเนรัญชลาค่ะ เขาบอกว่าจะอยู่ตรง ช่วงซึ่งเราผ่านมาแล้วตรงเจดีย์สีดำๆนู่นนะคะ ซึ่งเขาสร้างเอาไว้
ซ้ายมือเป็นแม่น้ำ นี่แหละแม่น้ำเนรัญชลา
แม่น้ำเนรัญชลานะคะเนี่ยค่ะเจดีย์สีดำๆนะคะเห็นยอด เขาบอกพุทธองค์ได้ลอยถาดทองคำตรงนั้นนะคะ
ราชเขา ขอบูชาอย่างยิ่ง ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ ขอถวายที่ว่า บริขารก็คือบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยบุญกุศลนี้ ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ